สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อที่ราศีธนูธาตุไฟราศีสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วเราก็จะไปต่อที่เนื้อหาคอนเทนต์ต่อไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนติดตาม สิบสอง ราศีค่ะ มีความสุขทุกท่านค่ะ ดาว ชาวราศีธนูค่ะ เรื่องราวของ เพื่อนรักเก่าและใหม่ มาดูสถานการณ์ของธนูเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมะโรงค่ะ ลงตัวแล้วค่ะกับชีวิตการงานนะคะ ฉลองความยินดีกับ ความสำเร็จ ที่ทำมายาวนานนะคะ ทะยานมูฟไปข้างหน้านะคะ เรี่ยวแรง ขยันได้ ยกย้ายค่ะ จากที่หนึ่งไปอีกถิ่นที่ได้ติดต่อค้าขายหรือศึกษาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะ พบปะกับ บริวารในวัยหนุ่มสาวนะคะ แวดล้อมการงานค่ะ มีโอกาสสำเร็จนะคะ กับแวดวงการงานการสังคม ราหูค่ะ โดดเด่นในแวดวงสังคม ดาวเสาร์ในรอบ สามสิบ ปีหมุนมาเป็นสามแก่ลัคนา ชาวธนูนี้มีความมั่นคงกับหลักแหล่ง ที่อยู่อาศัยนะคะ work from home ออนไลน์ก็ใช่นะคะ งานตกแต่งบ้านให้สวยงามค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ คนโสดก็มีเกณฑ์จะมีคู่นะคะ หรือคนมีคู่แล้วก็มีเกณฑ์จะมีบุตร เป็นมิตรกัลยาณมิตร กับผู้คนทั่วไปค่ะ ชาวธนูมีความเข้มแข็งด้วยประสบการณ์มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ รับผิดชอบหน้าที่ ถ้ามีปัญหาอุปสรรคใดๆ นำความเป็นมิตร มามอบให้ค่ะ วันสำคัญของชีวิตมีสองวันคือวันเกิดและวันที่ค้นพบว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรนะคะ อันนี้คือดาวเกตค่ะ และดาวราหู เกตกับดาวราหูนะเป็นเพื่อนในวงสังคม ก็ได้พบกับแรงกระตุ้นด้วยประสบการณ์มั่นคงชาวธนูเองค่ะ ผู้มีประสบการณ์เกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามการงานอาชีพนี้ ศึกษาใฝ่รู้ไม่สิ้นสุดมีโอกาสได้ถ่ายทอดวิชาหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ต่อยอดจิตวิญญาณของ ความมีประสบการณ์ใฝ่รู้ ศึกษาค่ะ ช่วงสมถะนะคะ คนโสดอยู่ลำพังสันโดษก็เรียนรู้ใฝ่รู้ศึกษาต่อค่ะ มีโอกาสได้ศึกษาในระดับสูงต่อไปค่ะ มาดูเพื่อนใหม่ของชาวธนูค่ะ อืม เป็นคนต่างถิ่นแดนไกลนะคะ อ่า วันสำคัญของชีวิตค่ะ มีสองวันนะคะ อันนี้ คนรักเก่าเพื่อนเพื่อนรักเก่าเพื่อนรักใหม่นี้วัยใกล้เคียงกันกับชาวธนูนะคะ ถ้าเป็นคนโสดนี่ก็คนทางไกลใช้ชีวิตสมถะ มีความรู้ประสบการณ์นะทั้งคู่เนี่ยชาวธนูกับเพื่อนรักใหม่นี้มีเกณฑ์เป็นครูบาอาจารย์ก็ใช่นะคะ มีเกณฑ์ได้ติดต่อคนต่างถิ่นไปไกลก็ถึงต่างประเทศเลยค่ะ คนนี้เขามีเสน่ห์นะคะเสน่ห์มหานิยมค่ะถ้าเลือกได้ก็หว่านโปรยไปในเรื่องของประสบการณ์ความรู้หาการเงินรายได้อยู่ใกล้แหล่งน้ำค่ะ เรือน้อยลอยออกจากฝั่งมีประสบการณ์ฝ่าคลื่นลมชีวิตมา ก็ลงตัวแล้วค่ะ มีการเงินมีพลังหามีเสน่ห์คนต่างถิ่นนะคะ แค่คล่องตัวเลยค่ะทั้งชาวธนูกับ อีกฝ่าย เพื่อนใหม่คนนี้ มีโอกาสมีธุรกิจหรือรับผิดชอบตำแหน่งหน้าที่การงาน เป็นการเริ่มต้นถ้าเขาจะเริ่มต้นก่อร่างสร้างตัวสร้างธุรกิจมีโอกาส ได้ตั้งหลักได้นะคะ ดาวเกตค่ะ เป็นเพื่อนเก่านะคะเพื่อนใหม่จากหนทางไกลนะคะเป็นผู้ประสบความสำเร็จนะทั้งคู่นี้มีโอกาส เป็นที่ยอมรับในวงสังคมด้านสติปัญญาความรู้ที่มั่นคงค่ะ นะเป็นมิตรที่ดีแก่กันค่ะอังคารกับดาวศุกร์ พบกับดาวเสาร์นะเพื่อนเก่าคนนี้มีการเงินผลตอบแทนที่มั่นคง เป็นมิตรสหายที่ มีมิตรภาพห่างกายแต่ใจไม่ห่างกันค่ะมิตรภาพอบอุ่นค่ะ ไปดูกันที่เพื่อนรักเก่านะคะ เพื่อนรักเก่านี้เป็นคนที่มีจิตสมาธิ เข้มแข็งนะคะคนทางไกลนะคะ ชอบเก็บตัวห่างไกลจากผู้คนค่ะ คนที่มีมุมมองมุมมองไม่เหมือนใครตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่นี้ มีการเงินรายได้จากผู้คนทางไกลสนับสนุนลงตัวแล้วกับ ชีวิตนะได้เริ่มต้นอ่ะอันนี้ดูเหมือน จะห่างไกลจากคู่นะคะ คนต่างถิ่นค่ะ ขัดแย้งกับอีกฝ่าย มีรักเข้ามาให้เลือกนี่คราวนี้ก็ เลือกที่ จะพบรักกับคนที่ มีประสบการณ์ค่ะ พบแล้ว ก็ยังขัดแย้งอยู่เพราะว่าเป็นคนพูดน้อยนะคะเก็บตัว คนรักเก่าเพื่อนเก่านี้มีโอกาสประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะคะ สุขนี้ไปยาวๆนะเป็นดาราศิลปินทำงานศิลปะค่ะ คนทางไกลค่ะรุ่งเรืองกับตำแหน่งหน้าที่ที่มั่นคงค่ะ มีประสบการณ์การลงทุนด้วย ความรู้ความสามารถนะงานนี้เขาทำมายาวนาน งานสังคมสงเคราะห์งานทางด้านจิตวิทยานะคะ งานทางด้านการแพทย์การแพทย์เนี่ยมี ความสำเร็จ มีโอกาสมีชื่อเสียงค่ะ มาดูไพ่ Charlie Angel ให้คำแนะนำ Protection นะคะขอบคุณนะคะเทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไปไหนก็แคล้วคลาดรอดปลอดภัยไม่ว่าจะพบกับ คนแปลกหน้าไปสถานที่แปลกถิ่นนะคะสวดมนต์ไหว้พระอ้อนวอนให้รอดแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ Innocent ค่ะมีมิตรภาพที่อบอุ่นนะคะจริงจังจริงใจห่างกายแต่ใจไม่ห่างกันค่ะ Charity ค่ะเป็นคนใจดีใจบุญนะคะชอบทำบุญสุนทานค่ะธนูยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ ยิ่งเพิ่มบารมีต่อไปค่ะ ได้พบกับความหมายของชีวิตสัจธรรมความจริงของชีวิตค่ะ ชอบใช้ชีวิต สันโดษนะคะก็ ถือศีลภาวนา มุ่งไปนิพพานนะคะสำหรับคนโสด ถ้าจะเลือกใช้ชีวิต ตามลำพังนะศึกษาเรียนรู้ไม่สิ้นสุดนะมีจิตวิญญาณที่เข้มแข็งค่ะทั้ง เพื่อนรักเก่าและใหม่ค่ะ